สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำประโยชน์ของโปรแกรม GeoGebra นะ แต่พูดในเนื้อหา ภาคตัดกรวย แมทริกซ์ ค่ากำหนดของแมทริกซ์มีความเกี่ยวข้องกันยังไงนะ พอพูดถึงความสัมพันธ์เสร็จแล้วก็จะเอาโปรแกรม GeoGebra มาช่วยการคำนวณด้วยนะก็เลยตั้งชื่อว่าภาคตัดกรวยแมทริกซ์ GeoGebra ร่วมด้วยช่วยกันนะสอนวิชาคณิตศาสตร์ ในที่นี้เนี่ยนะเราจะหาสมการเส้นตรงนะสมการเส้นตรงโดยใช้ความรู้ม สี่ เส้นตรงผ่านจุดสี่สองกับจุดเก้าห้านะ ก็ใช้สูตรแบบม สี่ y ลบ y ศูนย์นะอันนี้ก็ความชันนะ x ลบ x สี่นะ จัดรูปแล้วนะแต่รูปทั่วไปของสมการเส้นตรงก็แล้วแต่นิยมนะตัวนี้ก็ถูก ตัวนี้ก็ยังนิยมใช้งานกันอยู่นะ อันนี้ก็เป็นสูตรสมการเส้นตรงแบบนักเรียนม สี่ ตอนนี้ถ้าเราจะ เอาประโยชน์ของแมทริกซ์มาใช้เนี่ย จริงๆจะมาใช้เกี่ยวกับวงรีไฮเปอร์โบลาแม้แต่ภาคตัดกรวยในสามมิติก็ได้เนี่ย แต่ในคลิปนี้มีแค่แปดหน้าแค่นั้นเองนะเอาแบบเข้าใจง่าย ให้เห็นหลักการก็พอ อยากได้สมการเส้นตรงผ่านจุด พี คิว แล้วก็มองสมการเส้นตรงเป็น ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์เนี่ย จะได้สมการเส้นตรงเส้นนี้ก็แปลว่า abc ห้ามเป็นศูนย์พร้อมกัน จากเงื่อนไขนี้นะเราก็มองเป็นโครงสร้างจากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้นะก็มองว่า abc เป็นตัวแปร x y หนึ่ง เป็นสัมประสิทธิ์ เนื่องจากผ่านจุดสี่สองนะ x สี่ y สอง ได้สมการที่สอง ผ่านจุด q เก้าห้า x เก้า y ห้า ได้สมการที่สาม ระบบสมการนี้เนี่ยนะมีคำตอบหลายตัวนะ เพราะมีจุด นะ บนเส้นตรงนับไม่ถ้วนนะ และระบบสมการนี้จะมีคำตอบมากกว่าหนึ่งตัวมีคำตอบที่ไม่เป็นศูนย์ก็ต่อเมื่อ determinant ของแมทริกซ์สัมประสิทธิ์ต้องเป็นศูนย์นะอันนี้ก็เป็นเหตุผลอันหนึ่ง นะใช้ความรู้เรื่องพีชคณิตเชิงเส้น แต่ถ้าเอาเหตุผลง่ายเพราะนั้นก็ดูแต่ว่าสูตรนี้เนี่ยเมื่อกระจายไปแล้วมันอยู่ในรูปของค่าคงตัวคูณ x บวกค่าคงตัวคูณ y และบวกค่าคงตัวเฉยๆ ก็คือรูปแบบสมการเส้นตรงนั่นเองนะ ทำไมตัวนี้นะเป็นสมการเส้นตรงที่ผ่านจุดสี่สองก็เพราะว่าถ้า x สี่ y สอง สองบรรทัดนี้มันจะเหมือนกัน สองบรรทัดเหมือนกันค่า determinant ก็เป็นศูนย์นะอันนี้ก็เป็นแนวคิดอีกอันหนึ่งที่อ้างได้ว่าสมการค่ากำหนดตัวนี้เป็นสมการเส้นตรงด้วย จัดรูปแล้วก็จะได้เหมือนกันนะ โปรแกรม GeoGebra เนี่ยเราก็มีคำสั่งกำหนดจุด A กำหนดจุด B หาสมการเส้นตรงเห็นไหมสูตรได้เหมือนกันเลย นะตอนนี้เป็นภาพนิ่งก่อนนะเดี๋ยวไปที่ GeoGebra ค่อยทำให้ดู ความสัมพันธ์ระหว่างนะ determinant ของ matrix กับภาคตัดกรวยมีเยอะมากนะ ในคลิปนี้มีเอกสารแค่ แปด หน้าก็เลยเล่าให้ฟังในแง่ของ สมการเส้นตรงกับสมการวงกลม ในหน้านี้นะจงหาสมการวงกลมที่ผ่านจุด A B C เราก็สมมติรูปแบบสมการเส้นตรงเป็น นะ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์แค่นี้พอละ ตัวไม่รู้ค่าคือ a b c เพราะแทนค่าในสมการเนี่ย x หนึ่ง y หกได้บรรทัดนี้ x ลบสาม y สองได้สมการที่สอง x ห้า y สองได้สมการที่สาม นะระบบสมการสามตัวแปรสามสมการเนี่ยใช้ความรู้นักเรียนม.ปลาย ได้คำตอบและ a คือลบสอง b คือลบสี่ c คือลบสิบเอ็ด ก็จัดรูปพิชคณิตกันนะจัดรูปแล้วก็กลายเป็นสมการวงกลม จุดศูนย์กลางหนึ่ง สองรัศมีสี่ นะอันนี้ก็เป็นรูปแบบสมการทรงวงกลมใช้ความรู้ม.ปลายตรงไปตรงมานะ อาจจะเรียกว่า ยังไม่ต้องใช้ความรู้แมทริกซ์เลยก็ได้นะใช้แค่สมการบวกลบกัน ต่อไปเรามองโครงสร้างอีกแบบหนึ่งก็คือมองรูปแบบสมการวงกลมเป็น a คูณ x กำลังสองบวก y กำลังสองพจน์หนึ่ง bx บวก cy บวก d เท่ากับศูนย์ เนื่องจากผ่านจุด A นะก็ x หนึ่ง y หก ได้สมการที่สอง นะสมการที่หนึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็คือสมการตัวนี้นะเพียงแต่ว่า เขียนในเทอมว่าสัมประสิทธิ์คือค่าตัวแปรคือ a b c ผ่านจุดลบสาม สอง x ลบสาม y สองได้สมการที่สามผ่านจุดห้า สองนะก็ได้สมการที่สี่ ขณะนี้เป็นระบบสมการสี่ตัวแปรสี่สมการ ระบบสมการสี่ตัวแปรสี่สมการมีคำตอบไม่เป็นศูนย์พร้อมกันก็ต่อเมื่อ determinant ของสัมประสิทธิ์ซึ่งเป็นแมทริกซ์สี่ by สี่ ค่า determinant ต้องเป็นศูนย์นะอันนี้ก็คือสมการ พอกระจายสูตรแล้วก็ได้สมการรูปแบบนี้นะ จัดเป็นรูปแบบอย่างง่ายก็เอาสามสิบสองหารตลอดก็ได้เป็นสมการวงกลมเนี่ย ในที่นี้จะใช้เหตุผล พิชคณิตเชิงเส้นก็ได้นะระบบสมการสี่ตัวแปรสี่สมการมีคำตอบมากกว่าหนึ่งตัวก็ต่อเมื่อ determinant ของแมทริกซ์สัมประสิทธิ์มีค่าเป็นศูนย์ หรือจะมองว่า สูตรนี้กระจายแล้วจะมีพจน์ของ x กำลังสอง y กำลังสองสัมประสิทธิ์มีค่าเท่ากัน มีพจน์ของ x กำลังหนึ่งมีพจน์ของ y กำลังสองแล้วมีค่าคงตัว มันก็คือรูปแบบสมการวงกลมชนิดหนึ่งนะจะใช้เหตุผลแบบแบบง่ายก็ได้แบบยากก็ได้ แต่ก็จะเห็นว่าค่ากำหนดของ แมทริกซ์ สี่ by สี่ สามารถช่วยในการหาค่าสมการวงกลมที่ผ่านจุดสามจุดได้ โดยการคำนวณของโปรแกรม GeoGebra กำหนดจุด A จุด B จุด C ก็จะสามารถหาสมการวงกลมได้ด้วย เราก็มาดูกันว่าโปรแกรม GeoGebra คำนวณยังไง ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าจอโปรแกรม GeoGebra แล้วเนี่ย เรามาดูการหาสมการเส้นตรงกันนะ กำหนดจุด A มีพิกัดเป็น สี่ สอง ได้จุด A ละ กำหนดจุด B มีพิกัดเป็น เก้า ห้า จงหาสมการเส้นตรง คลิกที่ คำสั่ง line นะ เลือกเส้นตรงระหว่างสองจุด เลือกแล้วก็มาคลิกที่จุด A คลิกที่จุด B ได้สมการเส้นตรงแล้วนะ สูตรเดียวกันนะได้สมการเส้นตรงแล้ว อยากได้สมการวงกลมนะก็ เปลี่ยนใหม่นะ ลบของเดิมทิ้งไปก่อนนะ อยากได้สมการวงกลมก็กำหนดจุด A เป็น หนึ่ง หก กำหนดจุด B เป็น ลบสาม สอง กำหนดจุด C เป็น ห้า สอง อยากได้วงกลมผ่านจุด A B C ก็ไปเลือกคำสั่งวงกลม เลือกคำสั่งย่อย วงกลมผ่านสามจุด พอมีคำสั่งย่อยแล้วก็ไปคลิกที่จุด A B C เนี่ยคำสั่งย่อย จงหาสมการวงกลมผ่านสามจุด คลิกที่จุด A คลิกที่จุด B คลิกที่จุด C ก็จะได้สมการวงกลมผ่านจุดสามจุด ตรงกับที่เราคิดแบบนักเรียนม.ปลาย ตรงกับที่เราประยุกต์ค่ากำหนดมาใช้นะอันนี้คือการคำนวณของโปรแกรม GeoGebra และในคลิปนี้ก็จะเห็นความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันระหว่างเนื้อหาภาคตัดกรวย determinant ของ Matrix แล้วก็เครื่องคิดเลขชื่อว่า GeoGebra พบกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ